บักงามเลยทั้งในปาด ปาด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  เอาเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นดีๆเฮ้ยขึ้นดีๆจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ อิมพอร์ตฟาร์มของเฮาพาเก็บเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางปลูกจากฟางล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ล็อตแรกของแปลงนี้นะคะ นี่ค่ะ พาพี่น้องเบิงค่ะชมผลงาน ต้นทุนบ่กี่บาทค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะได้เฮ็ดมาแบบนี้จ้ะ ฟางเหลืองัวเฮาก็เอามาปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนฟางตัวใดเฮาถือฝนถือหยังก็เอามาปลูกจ้ะ
คนเขาว่ากันฟางถือฝนปลูกเห็ดบ่เกิด
นี่
ปลูกให้เบิ่งเลย
ถือฝนงัวกินบ่ได้ค่ะก็ได้เอามาปลูกนะคะนี่ ถือว่าโอเคนะคะตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเกิดค่ะมือแรกนะคะแปลงนี้ นี่จ้ะ โอ้ บักงามเลยทั้งในปาด ปาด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  เอาเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นดีๆเฮ้ยขึ้นดีๆ พี่น้องมาเบิ่งบัด เฮ้ยแบบงามเลย ดอกใหญ่คักจ้ะ นี่นะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ งามหลายจ้ะ ดอกใหญ่คัก นี่ดอกทั้งในบักใหญ่หนึ่งคือบ่เอา เอา
เก็บเอา
อันนี้ทั้งพุ่น บ่เอาสมบ่
เอาไว้ให้ก่อน
เอาไว้ก็เอาไว้นี่เด้นี่เด้นี่อ้วน
เก็บสิล่ะ สามดอก
เก็บบ่เป็นมันแน่น
โอเค
จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ แปลงแรกเกิดบ่ทันหลายค่ะเกิดล็อตแรกนี่จ้ะ เกิด ยำยำยำเนาะค่ะ มาเบิ่งแปลงนี่ค่ะที่เก็บไปแล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ ตัวนี้จึงเกิดหลายค่ะตัวนี้เกิดมือที่สองแล้วจ้ะนี่ เอาเก็บไปนะคะ งามหลาย
โอ้ พี่
ฮะ เอ้าทั้งพุ่นมีอีกอยู่ว่าสันพี่น้องนี่จ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งทั้งนี้ก่อน นี่ค่ะแปลงนี้หลายค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งตัว
ไป พอหวานว่าข้างพุ่นเกิดอยู่ว่าสัน ข้างทั้งพุ่นเกิดอยู่ว่าสันนึกว่าเกิดข้างเดียวพี่น้อง ไปเบิ่งจ้ะ
วาย
ยังล่ะ
ดอกน้อยมัน
นะดอกน้อยหลายบ่ โอ้
จี โอ้แต่แล้วเขาเก็บมัน
บาดทั้งปีพอเก็บแล้วพี่น้องนี่
เบิ่ง
โอ้
เรียงเป็นสั่นเป็นสั่นนี่นะ
อ่ะดึงขึ้นเบิ่งจะเอาภาพนิ่งเบิ่ง ชึบ แชะหาป้าเก็บ คือบ้านใหญ่เหรอ เก็บอยู่บ่ นี่นี่เอาตัวพี่ เอาไว้มื้อแลงบ่ นี่นี่ดอกบักใหญ่เลยพี่ ปุ๊อยู่พี่ ค่อยๆเด้อสิถือดอกน้อยหลายแฮง
ดอกน้อยฟอเนี่ยสุ
บ่เห็นพี่น้องหาถาเบิ่งอยู่พี่
เอาไว้ซะ
เอาไว้ซะพี่น้องมันดอกน้อยหลายแฮงจ้ะ บานไก่เพิ่นบานกินดอกบานเอาจ้ะเสียดายดอกน้อยมัน คันเฮาสูนเฮาสิบ่ได้ดอกน้อย แต่คันเอาไว้นี่ดอกน้อยเฮาก็ได้กินดอกใหญ่เฮาก็ได้กินค่ะ เอาเก็บไว้คุ้มกว่าเนาะค่ะพี่น้องอ่ะ ให้เบิ่งให้ชมซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะมื้อหน้าจังเบิ่งใหม่ ก็งามอยู่ดอกพี่น้องนี่ เกิดบ่หลายแต่ว่างามอยู่
น้ำของทีของเรียน
นี่จ้ะ งามๆเลยค่ะ
ตกคำก็ไม่ใช่
เอาล่ะไปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอาพอหอมปากหอมคอค่ะมื้อหน้าจังชมใหม่จ้า สวัสดีค่ะ